สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะครับสำหรับพ่อเสือนะครับ ทุกท่านแล้วก็ลูกเสือที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเช้าวันพุธเป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยนะครับ ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ มีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงนะครับ จุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับเป็นเพลงที่ ชอบใช้ร้องบ่อยพอสมควรนะครับฝากไว้นะครับเผื่อท่านไหนสนใจอยากจะนำไปฝึกนะครับ ก็ยินดีนะครับแต่ว่าท่านไหนที่ร้องได้ก็ถือว่าทบทวนนะครับ สนุกสนานกันนะครับสามสองหนึ่ง ลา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  สวัสดีวันนี้มาพบกัน เธอกับฉันสำราญและเริงร่า จุดมุ่งหมายของเราที่ได้มา เพื่อศึกษาค้นหาข้อเท็จจริง ลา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 ครับก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ สถานการณ์ก็ยังเขาเรียกว่า น่าน่ากลัวอยู่ก็ฝากให้นะครับทุกๆคนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมแมสนะครับใส่แมสตลอดเวลานะครับก็ฝากดูแลขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ